กินได้นี่ มึงจะถามฟังกันบอก
ต้องแต่งเป็นยีนเป็นอะไรเนาะต้องจะรอเป็นชุดเล่นบ้าง
ใช่เป็นมันทำคนธรรมดาไหม ใครอยากใส่ใจวันนี้อดใจรอแป๊บนึงกินก่อนคำหนึ่งของ อร่อยร้านนี้แซ่บ แซ่บเลยหิวเขาก็เลยบุ๊
มีกุ้งไหมน่ะ
อืม หนูกับพี่บิ๊กสั่งไม่มีกุ้ง
เหรอ
เพราะว่าหนูกลัวพี่บิ๊กกินของหนูก็เลย กลัวหลงก็เลยสั่งเหมือนกัน
มีกุ้งไม่สีอย่าง
แพ้กุ้งเหรอ
ไม่หนูไม่ชอบกินเลย
กุ้งแห้งหน่อยหนึ่ง
ดีเทลเรื่องอาหารสำคัญมากสำหรับผู้หญิงคนนี้ เล็กน้อย วันนี้มีข่าวอะไรก่อนอันดับแรก มื้อนี้มีข่าวอย่างพี่น้อง ออกช่องอะไรนะ
ไม่ลืมเลย
ช่องวันข่าวอมรินทร์
ช่องเจ็ด ช่องเจ็ดก็ออกเนี่ยเห็นเป็นโปสเตอร์
รายการ
ไม่บ้า ออกช่องอย่างเดียวออกทีวีเนาะ ข่าวรถชนใช่ไหม เดี๋ยวพูดให้ฟัง
พี่หนูขอน้ำ
เรื่องนี้มันเกิดขึ้นตอนไหนรถชนเนี่ย
3 เดือนที่แล้ว
3 เดือนที่แล้ว
ตอนแม่มัด
งานไม่มัด
ใช่ไหม
ใช่ งานแม่มัด
ผ้าบอก
ใช่ คือว่าวันนั้นอ่ะ ไปคอนเสิร์ตมาคอนเสิร์ตวงใหญ่ที่วัดดอนใหญ่ เสร็จจากคอนเสิร์ต วันนั้นในรถตู้มี บอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ขับโดยนัตตี้เป็นคนขับ แล้วก็มีเพื่อนที่เป็นตำรวจอยู่ด้วยกันในรถ แล้วก็มีแม่แซมมี่นั่งอยู่ข้างหน้า มีมาเดี่ยว
แม่แซมนั่งข้างคนขับ
แม่แซมนั่งอยู่ข้างหน้า แล้วก็
พี่คะ
มีแค่นี้แหละใช่ไหมวะครบไหม บอสบิ๊ก มาเดี่ยวแซมมี่นัตตี้เป็นคนขับรถ แล้วก็เพื่อนค่อยที่เป็นตำรวจมันไปเที่ยว อยู่ในเหตุการณ์เพื่อนที่เป็นตำรวจอยู่ในเหตุการณ์ วันนั้นคือ ประมาณเที่ยงคืนกว่าๆฝนตกปรอยๆช่วงนั้นฝนมันลิน ก็ เราก็เดินทางกลับปกติเราจะมุ่งหน้ากลับรังสิต เราจะมุ่งหน้า
น้องตังเหรอ
เรามุ่งหน้ากลับรังสิต พระเด็กยังไม่รอเดสู
ก็บอก
เด็ก
แต่แม่แต่ยังตกใจเลย
ทีนี้เรามุ่งหน้ากับฟิวเจอร์เส้นฟิวเจอร์เส้นคลองหลวง ตอนเกิดเหตุการณ์นะอันนี้พูดให้ฟังนะเหตุการณ์แบบนี้ ก็เล่นโทรศัพท์กันปกติแล้วเราขับรถตู้อยู่เดอะแก๊งรถ เดอะอันนี้ไม่ได้บอกใครเป็นอะไรนะไม่ได้บอกว่า ใครเป็นเด็กแว้นไม่แว้นนะอันนี้ไม่ได้ระบุใครแต่ว่า เหตุการณ์ตอนนั้นคือเรารถตู้อยู่ตรงกลาง รถมอเตอร์ไซค์เด็กน้อยอายุ15-16แข่งกันมาแบบบึ้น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 อ้อมกันแบบอันนี้ไม่ได้บอกว่าใครนะครับไม่ได้ระบุว่าใคร แต่ในเหตุการณ์มันเป็นแบบนั้นแวดล้อมตรงนั้นเป็นแบบนั้นเราไม่ได้ระบุว่าใครเป็นอย่าง ต้องย้ำก่อนเดี๋ยวจะหาว่าเราไปใส่ร้ายคนนั้นคนนี้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ มึงจะเคยเห็นหน่อยขี่มอเตอร์ไซค์แข่งกันบอแข่งกันแบบซ้ายก็มีขวาก็มีหลังก็มีหน้าก็มีจักไผเป็นไผโบลู และรถเรามีกล้องวงจร รถเรามีกล้องวงจร ตอนนั้นน่ะกำลังขับไปอยู่แล้วทีนี้ มีมันแข่งแล้วมันพักกันเมียบครับไงขั้นอุบัติเหตุที่ชนกรมูลนั่น เหตุการณ์ซ้ำๆมันเกิดขึ้นเยอะมากตอนนั้นมันตุ้มตั้มตุ้มตั้มกัน แม้กระทั่งตอนที่เรา เกิดเหตุการณ์น่ะก็จะมีรถมาชนกันอีกในเหตุการณ์เพราะเรามีไลฟ์สดด้วยเรามีไลฟ์สด บันเนียน อันนี้ยุพูดให้ฟังเนาะเริ่มปุ๊บพอขี่ไป พอเหตุการณ์ไม่ดีแล้วเราก็เลยบอกว่าอุ้ย
อันนี้คือเหตุการณ์ก่อนไลฟ์สดที่บอสพูด
ใช่เหตุการณ์ก่อนไลฟ์สดเหตุการณ์ก่อนเกิดเหตุการณ์
ใช่
ก็เลยวิ่งเข้ามา ฟองอย่างเขาจะได้
เออไม่เป็นไรพอแล้ว
ก่อนเกิดเหตุการณ์ มอไซค์รอบข้างรอบแอลน่ะ เต็มไปหมด ย้ำว่าเป็นมอไซค์ของเยาวชนทั้งหมด มองไปอายุไม่ถึง18สักคน15 16
เขาหมอบเขาขับหมอบ
อุ๊ยใช่ไหมอุ๊ย อย่างนี้ไม่ได้นะ อย่าไปใกล้ ให้เข้าไปเลย ตายานน่ากลัวอย่ามาใกล้ไปใกล้มันเด้อสู พูดไม่ขาดคำ มัน เพโจเพอัน ตำรวจโจกันเรียกว่า อย่าไปใกล้มันเด้อครับเพราะว่าโจรเขาเป็นตำรวจเขาทำงานแถวนั้นเขาเห็นประจำเนาะ
เราแวกนั้น
อย่าไปใกล้มันเด้อ อย่าไปใกล้มันเด้อ เดี๋ยวแก๊งเขาก็มีทั้งข้างหน้าข้างหลังข้างหน้าข้างหลังเต็มไปหมด เดี๋ยวเราเสียงประตู เขาเปิดไม่มานี่ เสียงออกมา ให้เปิดที่เจ้าของร้าน ทีเนี้ย รถจอดปุ๊บ ไม่จอดสิก่อนจอด
รถซาผ่า
รถขี่ไปบูด ข้างหน้าชนปั้ง เฮ้ยชนแล้วระวังระวังระวังข้างหน้าชนกันแล้ว คือมอไซค์น่ะ คันแรกน่ะเดอะแก๊งเขานั่นแหละ คันแรกน่ะขี่ไปแบบ อยู่เลนขวามือสุดเนาะแล้วมันชนปั้งแล้วมันมากองหน้ารถฉันบากกันมันปังกัน บากกันหน่อยนะ ปั้งปุ๊บนางก็กระเด็นมันอยู่หน้ารถแล้วเรารถเราก็เลยชะลออันนี้พูดตามเหตุการณ์จริงเราชะลอเพราะเรากลัวเราเหยียบน้องเขาเพราะพวกเธอแข่งกันมาพวกเธอมา มันอีหยังอี มา นี่นะแม่ไปว่า มาสามความแบบรถชาวบ้านหน่อยเขาจะเราเป็นคนเราได้รับความเดือดร้อนไหม เราเป็นคนได้รับความเดือดร้อนไหม
แต่ว่าคันแรกยังไม่ได้สัมผัสรถเราเลยนะยังไม่ได้สัมผัสอะไรเราเลย
ไม่เลย คนเหตุการณ์อะเยอะมากมาแล้วน่ะพวกอันรอพอแล้วก็ข้ามมาดูเยอะอยู่อุ้ยมันแข่งกันตลอดผู้ใหญ่บ้านพี่แรกตัวนี้ สินะ ขี่ไปแล้วปั้งนั้นแล้วทีเนี้ยเราชะลอแล้วเราตีฉุกเฉินปึ๊บบับปึ๊บบับปึ๊บบับชะลอ
ทันใดนั้น
พอชะลอปุ๊บ มีหนึ่งคัน ปั้งมาข้างหลังเรา มาข้างล้อซ้าย ล้อซ้ายคือ รถเรามีสี่ล้อเนาะหน้าหลังเนี้ยใช่ไหม ซ้ายมือนี่อันนี้เราคนขับซ้ายมือล้อนี่ ปั้งมองหัน
ถามเยแซม
สามเมแซม ประตูเปิดไปอะไรเรื่องอะไร
เอาประตูเปิดได้แต่กระจกหาย
กระจกหลุดออกไป น้องเขาก็เลยกิ่งไปอยู่พื้นหัวไปฟาดอย่างบุ
เอ่อ
น้องเขาที่
ราวขอบถนน
เขาเรียกว่าอะไรของนั่นน่ะ แต่ตอนที่ว่าชนน่ะนางลุกขึ้นมาเฉยนะนางลุกขึ้นมาเดินมาอะไรพูดผมจะกลับบ้านผมจะกลับบ้านนานานี่กลับไม่ได้ต้องไปหาหมอ กลับไปได้ ตำรวจกระด้าห้องด้าตำรวจกับโมโหบ้านมิตรแบบว่าใครไม่เกี่ยวข้องออกไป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 สินะแล้ววัยรุ่นเยอะมากมันปฏิเสธไม่ได้ว่าบรรยากาศมันเป็นการแข่งขัน คนปกติจะขับมอเตอร์ไซค์อะไรเป็นมดแดงแบบเป็นขวยเป็นขวยอยู่
แต่น้องไม่ใส่หมวกนะแกไม่
แล้ว คนที่น่าเห็นใจคือใครนัตตี้เป็นคนขับฉันไปเป็นคนขับดินัตตี้เป็นคนขับฉันปลอบใจนางตั้งหลายเดือน ที่ มีอุบัติเหตุแล้วมันมีคนเสียชีวิตแต่มันไม่ได้เกิดจากเราถ้าใช้คำว่าประมาทร่วมก็แล้วแต่ท่านจะตัดสินทางศาล
มันพูดออกมาได้ พูดได้ไหมช่องไม่เป็นไรใช้ชีวิต
ไม่เป็นไร น้องซิเกเดบอกห้ามมาพูดว่าเสียชีวิตบอกน้องซิเกเด นั่นแหละเราก็เลย อาจจบเหตุการณ์ไม่จบ วันนั้นคือ ประมาณนี้บรรยากาศประมาณนี้แล้วพอชนเสร็จปุ๊บ สามคันแหมชนอย่างนั้นแหม มันเกิดอะไรขึ้นกับวันนั้นเพราะว่าถ้าเป็นอุบัติเหตุระหว่างคนต่อคนเนี่ยมันก็แค่สองคนแต่อันนี้น่ะชนจากข้างหลังปึ้ง
ข้างหลัง
ข้างหลังกับชนปั้งข้างหน้ากับชนปั้ง มัดกล่องเลยนะเฮ้าแล้วก็มัดตำเฮ้าปั้ง เอ้า รถเขาเสียข่อยไม่ได้ใช้รถแบบพี่น้อง3 เดือน คิดว่าข่อยบอกแค่บอกเรื่องนี้เพราะว่าข่อยคิดว่ามันไม่ใช่ ไม่เป็นเรื่องบ่ต้องบอกอย่างเพราะว่าสุดท้ายแล้วก็เป็นเรื่องของ ตำรวจคดีผู้พิพากษาตัดสิน นัตตี้ก็ไปงานศพไปงานอย่าง งานศพก็ไปปกตินะ
คือเราจอดรถไว้ตรงที่เกิดเหตุเนาะไม่ขยับเขยื้อนเลย
ไม่ขยับเลย
จนตำรวจมา ตำรวจถึงมาเอาตัวน้องเอารถน้องอะไรต่างๆที่เกิดคือเกิดเหตุวันนั้นมันมอไซค์ประมาณ3-4คันที่ล้มแล้วก็มีรถยนต์ที่มอไซค์ไปชนอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมีหลายอย่าง
เพราะ ตอนชวนสินะ เราไปโรงพักปุ๊บไปไหม
ไปทันทีเลย
แล้วนัตตี้ก็ไปเยี่ยมไม่ใช่หรอได้ไปไหมได้ไปหาหมอได้ไปหาเขาไหม
ไม่อยู่อันนี้ก่อนเพราะว่า นัตตี้เป็นคนช่วยปั๊มหัวใจอีกเคสหนึ่งเคสที่อยู่หน้ารถเรา
ไม่เป็นไรลูก
แต่พอไปโรงพักก็เป็นกระบวนการทางกฎหมายเนาะเพื่อให้เอารถไปเพื่อก็ยึดรถที่เกิดเหตุเป็นมอเตอร์ไซค์ค่ะ
ใช่ คือจริงๆแล้ว มันเป็นแบบนี้ เรามาของเราแต่เราชะลอไหมเราชะลอเพราะว่า
ชะลอมาก
มันมีคนกองอยู่ถ้าเราไม่ชะลอน่ะเท่ากับเราจะต้อง
เหยียบ
เหยียบของน้องที่ว่านั้นน่ะแต่น้องที่ว่าน้องที่ตามก่อนเพื่อนน่ะว่าเป็นอย่าง น้องว่าเป็นอย่างแต่ว่ามันมีหมดสามตำ
ใช่
ตำข้างหลังปึ้ง ตำข้างหน้าปึ้งแล้วน้องอันนี้ก็มาปึ้ง
แต่คนที่มาสัม
แต่เราอยู่ตรงกลางไหม
คนที่สัมผัสกับเรามีแค่หนึ่งคนหนึ่งคันนะ
แต่เราไม่เห็นหน้าน้องเขาเลยสามเพราะ
แต่เขาสัมผัสกันเองอะไร ใช่
มันหลายเคสมากเราไม่ได้เห็นหน้าน้องที่เขาประสบอะไรเงี้ยไม่ได้เห็นหน้าน้องเขาเลยเพราะว่า
เพื่อนเขาลุมปุ๊บ
เพื่อนเขาก็มาลุมทุกคนมาจับมอไซค์มาแกะมอไซค์พยายามจับมอไซค์มาไปนี่หยุดอย่าจับเขาเลยบอกอย่าจับอย่าจับอย่าขยับนะน้องเขาก็จะลุกขึ้นสิกลับตะบานเด็กหน่อยมันต่ำรถมันก็ระยานไหม มันสิกลับตะบานแต่ว่าเลือดเต็มหัวไอ้เบิร์ด เพราะว่าบอไซค์หมวกกันน็อกหมวกกันน็อกกับบอไซค์
ใช่
อายุก็หน่อยขับรถกับเร็ว เขากับบ้าไม่อุบัติเหตุแต่ว่า คันที่บอกว่า ผิดหรือถูกก็เลยตอนแรกไม่ได้ไปแย้งอะไรกันเพราะก็ให้ศาลท่านตัดสินให้นาตี้ไปขึ้นศาลเลยเพราะนาตี้เป็นคนขับรถของฉันฉันก็ แค่เป็นเจ้านายนาตี้เป็นพนักงานของฉัน
ก็ดูแลนัตตี้ตาม
เจ้าอยากเรียกร้องอย่างอยากจะกับคุยดูแลนาตี้เยียวยาจิตใจเยียวยา support นั่นนี่นู่นเพราะว่าเป็นห่วงนางกลัวนาง
ใช่เครียดอะไรเงี้ย
ตกใจ ตอนแรกเรียกมา ก็เรียกมาก็นาตี้มันก็อายุมันก็แค่ ไม่พูดดีกว่า
เดี๋ยวนะไม่หมายถึงว่าตอนแรกอ่ะพูดง่ายๆน้องสาหัสยังไม่ได้เสีย
ตลกมากนะ ใช่
ตำรวจทำอะไรไม่ได้เพราะว่าต้องรอให้น้อง สีหลอดบอคือบอหลอดเนาะตอนนั้นเนาะ จะมาให้การได้ไหมต้องรอน้องแบบไหนอันนี้ก็คือรอไปเรื่อยๆพอรอสักพักนึงแล้วก็มีการติดต่อมาว่าน้องเสียแล้วโอเค ก็คุยกับญาติน้อง นี่ฉันเป็นคนคุยกับญาติหน่อยว่า มียังไงบ้างคะต้องช่วยเหลือยังไงบ้างคะเดี๋ยวจะให้ไปคุยกับตำรวจดีไหมเดี๋ยวเรานัดกันไปคุยที่โรงพักดีกว่าเนาะก็ให้นัตตี้ไป นัตตี้ดำเนินการทุกอย่างทุกรอบไม่เคยปฏิเสธ
การศพเข้าไป
ใช่คือ เคย อันนี้มาเดี่ยวเองอ่ะบอกเคยบอกนัตตี้ว่านัตตี้ไปงานศพน่ะสิคืออยู่บ่ยันเพิ่นเครียดเพิ่นขมเพิ่นหมู่เขาสิ
มันก็อยากไป
แมนหมู่เขาสิว่าเฮาบ่หมู่เขาสิเครียดขมเธอบ่นัตตี้ฉันเป็นห่วงเธอเด้อันนั้นนี่นัตตี้บอกว่าบ่ผมสิไปนัตตี้ก็ไปด้วยตัวเอง แต่
นี่แหละความจริง
เยียวยา10,000 บาทคือในเอาพูดง่ายๆคืออันนี้ไม่เดี๋ยวพูดคนเดียวนะ ในฐานะมนุษยธรรม แต่ถ้าถามว่าคดีจบหรือยังยัง
ยัง
เราก็เลยไม่รู้ว่าในอนาคตหรือคดีจบอะจ่ายอะไรอีกไหมก็เลยให้ช่วยเหลือไปก่อนเนาะแบบเออกะเลตนเพิ่นน่ะลาเพิ่นก็จักมีบ่มีกับบ่รู้แต่ว่าโอเคเฮา กับพ่อมีซัมนี่แค่นี้ที่เรามีอะไรที่นัตตี้มีอะไรเงี้ยก็ให้เพิ่นไป
ก็ได้ว่า ด้วยหน้าที่การงานด้วยหน้าที่งานของนัตตี้ก็เท่านี้ แล้วเหตุการณ์มัน เขาเคี่ยวเองก็ไม่สามารถบอกว่าใครผิด
เขายังไม่มีใครตัดสินตอนนี้
ไม่มีใครตัดสินเพราะว่าตอนนี้มันอยู่ในคดีความอยู่ ในคดีความอยู่ซึ่ง ข่อยได้บอกว่านัตตี้บ่ต้องยานเด้อ เอาตามผู้พิพากษาท่านเห็นเลย ตำรวจตำราเพิ่นตัดสินเลยเขาบ่ยานยังเพราะว่าเขามาด้วยความบริสุทธิ์ใจ เขานี่เสียหายด้วยซ้ำ รถเขาก็บ่ได้ใส่3 เดือนเขาบ่ได้ใส่รถ
รถที่จอดไว้ไม่ได้จอดไว้ที่บ้านกรุงเทพนะคะ
จอดตากแดด3 เดือน
จอดไว้ที่โรงพัก เราเพิ่งไปทำเรื่องเอาออกมาเนาะว่า
ใช่ อาทิตย์ก่อนนี่เอง
ใช่อันนี้เพราะว่าต้องถามตำรวจก่อนว่าเก็บหลักฐานครบหรือยังคือจอดรถตู้ขาวอ่ะไว้ประมาณ3 เดือนถามแล้วถามอีกว่าเอาออกมาได้ไปครับเพื่อนก็บอกว่าถ้าได้เอาออกมาเพื่อนถ้าได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็รอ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 จนเพื่อนให้คำยืนยันว่าเอาออกมาได้เอามาซ่อมได้กันจ้างเอามา ทิ้งไว้นานมากจนบอสซื้อคันดำจนเราไปไหนต่อไหนมากมายแล้ว
ฉันได้ซื้อรถคันใหม่เห็นไหม
อืม
รถคันใหม่ซื้อออกมารถคันที่เกิดอุบัติเหตุนี่ตำรวจ
ล็อกไว้
ข่อยยางแต่เพิ่นมาตรวจเลยเจ้าเบิ้งเลยว่าสีมอไซค์นี่แฮนด์มอไซค์นี่มันมาขูดนี่ของคันนี้
เออ อืม
ฮอดสิพากัน โอ้ยไม่อยากบอก
แต่
เคสอื่นนะอันนี้ไม่ได้พูดถึงเคสของที่น้องที่ชนอันนี้พูดถึงเคสอื่นที่อยู่ตามวันนั้นน่ะไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรไม่ได้เอ่ยชื่อเขาไม่รู้จักชื่อเขาไม่รู้จักเขาด้วยรู้แต่ว่า เพื่อนตามกันแล้วกลัวความผิดมอไซค์อย่างไรพากันเอามอไซค์ไปเสี่ยง
สลับคัน
เห็นกูบอกครับว่าล่ะเห็นกูบอกว่า
มี แต่มันมีหลายเคสนะ
เอามอไซค์ไปแต่ไม่ได้หมายถึงว่า อันนี้ไม่ได้หมายถึงใครนะไม่ได้หมายถึงน้องคนที่ชนนะน้องที่เขาเสียชีวิตนะ
เออเพราะมันมีหลายเคสมันมีหลายเคส
น้องที่เขาไปแล้วอ่ะสบายแล้วอ่ะ ไม่ได้พูดถึงน้องพูดถึงอีกเคสหนึ่งที่มันชนอยู่ข้างหน้าเราก่อน ถ้ากันเอามอไซค์ไปเสี่ยง
อืม
พอมอไซค์แตงหลับผิดกฎหมายให้กูบอกบ่
ใช่ใช่ใช่อันนี้มีจริง
ผิดตั้งแต่ใบขับขี่ผมอยู่แล้วมาตำกูอีกยากอีกให้กูบอกคักซะ มาว่าเขาเรียกร้องอะไรนี่ให้กูเสียหายมา
ๆอันนี้ไม่เป็นมุมเรา
หมายถึง
บางคนก็บอกว่า
กูกระสุนนะเว้ยยังเถื่อ
บอสทำไมไม่เยียวยาบอสทำไมไม่
คือบ่อยากฉันแน่รถฉันห่าง3
อะไรนะเป็นคนขับ
เดือนพุ่น
เป็นคนขับอะไรอย่างเงี้ย แต่ฉันก็ว่าเยอะแต่ข่าวอ่ะอันนี้โมโหแทนเนาะข่าวลงเกินไปว่าไม่เยียวยานะ
เออใช่มันพาดหัวข่าวแย่มาก
เพราะว่าไม่เยียวยาแต่ให้10,000มันแปลว่าอะไรแล้วไม่เยียวยานี่คือคดีมันยังไม่จบค่ะ ทาง
เขายังไม่ตัดสินด้วยซ้ำ
ถูกแล้วผู้ปกครองน้องกับนัตตี้กับฝ่ายเรา
คนขับ
คุยกันตลอดมีเบอร์กันติดต่อกันได้ตลอดไม่ได้จำเป็นจะต้องแบบ
ไม่ก็เพิ่ง
ไม่ได้หนีอะไรเลย
ใช่ฉันงงว่านัตตี้คนขับรถไฟพี่น้องเขาคุยกันกับเขาได้ว่าคุณพ่อคุณแม่เขาเคยเห็นเขาโทรหากันบ่หรือกับผู้ใด
ใช่โทรแล้วก็ไปเจอกันที่โรงพักแล้วก็ไป
ก็ไม่ได้ขาดการติดต่อกันแล้วอยู่ดีไปโผล่ออกทีวีว่าอันนั้นอันนี้คุณต้องการอะไร
คุยกันตลอด มีเบอร์ด้วย ตอนแรกที่โทรมาไม่ใช่แม่ด้วยเป็นญาติด้วยที่โทรมาขอเบอร์หรือสอบถามเหตุการณ์นะเป็นญาติด้วยซ้ำไม่ใช่แม่ตอนแรกนะคะ เพราะเดี่ยวเป็นคนรับ
คือเรื่องอุบัติเหตุน่ะเราเข้าใจอยู่ว่าการขับรถมันเป็นเรื่องอุบัติเหตุแต่มองดีๆ จะเป็นลูกชายเป็นคนดีหลายคักหลาย เขาบอกความเขาเป็นวัยรุ่นเหมือนกันนี่ ผิดก็ว่าไปตามผิดถูกตามถูก ให้กฎหมายบ้ากันเลยถามว่าวันนี้ผมไปออกรายการของกระแสมันไม่จบเหมือนเดิมเพราะมันอยู่ที่ศาลตัดสิน
ยังไม่ตัดสิน
รายการของกระแสไม่สามารถตัดสินให้ผมให้คนขับรถผมผิดไม่ได้อยู่ที่ตำรวจอยู่ที่เจ้าหน้าที่สืบสวนกลาง ผู้พิพากษาหลักฐานเพียงพออยู่ที่นู่นครับไปคุยกันในศาลเลยพวกคุณไปคุยกันเลยคุณจะมาเรียกร้องกับฉันเรียกร้องเรื่องอะไรก่อนอันดับแรกฉันเป็นเจ้านายก็จริงแต่ในคดีความฉันไม่ได้เป็นคนขับไม่มีส่วนเกี่ยวข้องทางกฎหมายอยู่แล้ว
ฐาน ประกันรถยนต์ก็มี
ประกันเราก็ชั้นหนึ่งเขาจ่ายเขาพร้อมจ่ายอยู่แล้ว
แล้วเขาก็ติดต่อเราตลอดเวลาวันนี้แม้กระทั่งวันนี้ที่เขาบอกว่าเขาเห็นข่าว
ประกันเขาก็ไม่ยอม
เขาก็เอ้าทำไมข่าวออกอย่างนั้นเขา
ประกันเขาก็จีฟ้องเลยบอกไว้ก่อน
ใช่เขาก็รู้สึกว่า
เขาเสียหายเนาะ
เขาพร้อมตลอดนะฝ่ายเรานะพร้อมตลอดพูดแค่นี้ดีกว่า
ตลกมากเลย
ฝ่ายเราอ่ะพร้อมทุกเวลาพร้อมตลอดเลยนะตี้ไปเลยมีอะไรนะตี้ไปเลย แต่มันขึ้นอยู่กับหลายฝ่ายค่ะพูดอย่างนี้เลยมันขึ้นอยู่กับฝ่ายหลายฝ่ายแต่ฝ่ายเราอ่ะพร้อมตลอด
เราพร้อม เขาอยากให้เขาไปเจอเขาก็ไปได้แต่ว่า เราก็คือโทรมาว่าต้องการนั้นต้องการนี่ ถ้าต้องการอะไรไปบอกศาลให้ศาลท่านออกผลออกมาว่าฉันต้องการเงิน10 ล้าน20 ล้านให้ลูกฉัน ไปบอกศาลเพื่อนเลยเพื่อนจิตใจตองเพื่อนเอง
แต่
เพื่อนจิตใจตองเอง
เรื่องเงินอ่ะไม่อยากตัดสินเองเนาะบางคนก็บอกว่าให้แค่นี้ก็มากไปให้แค่นี้ก็น้อยไปฉะนั้นเอาเพิ่นผู้มีอำนาจให้เพิ่นตัดสินซะนั่นบอกละเรื่องเงิน
ใช่มันตลกเพราะว่า ตลกตัวเองเลยว่าอุ๊ยรถกูก็ไม่ได้ใช้กูยังต้องมาเจอข่าวอะไรอย่างนี้อีกแล้วมันพาดพิงมาถึงวงหมอลำชื่อดัง ทำไมคุณไม่บอกชื่อล่ะ วงหมอลำมันหมายไม่มีหลายคณะเด้มันกระทบหลายคณะเด้ ฉันเลิกงานมาก มาแข่งรถกันไหม ประกันเราก็ไม่ยอมพูดแบบนี้นะประกันเราก็มีเกียรติมีศักดิ์ศรี ฉันไม่จะบอกแล้วแต่ว่าข้าวเขาไปเล่นเนาะ ข่าวเอาไปเล่น แล้วทีเนี้ย ภาพของเขาแปลกๆกัน
อืม
ฉันชินแล้ว ฉันเป็นดาราเนาะเราซื้อเอาฉันทำแบบเป็นดาราพี่น้องออกข่าวทุกช่อง แล้วเป็นดาราเป็นนักแสดงเป็นอันนี้ มันก็ปกติข่อยไม่ได้ตกใจได้ว่าเขาได้เงินในการหาข่าวไหม ลงคลิปเขาก็ได้ยอดเบิ้งไหมข่อยก็บ่ซีเรียส
งานกับแรง
สื่อต่างๆที่เอาไปเล่นนั่นนี่นู่น มันไม่ใช่เรื่องข่าวใหญ่เลยเป็นเรื่องปกติเรื่องเล็กมากเพราะว่าอะไรคดีท่าน อยู่ในคดีอยู่ในกระบวนการตามกฎหมาย วันนี้จ่ายไม่จ่ายก็ต้องรอตัดสินเหมือนเดิม
คลิปเราก็ไม่เคยลบนะ
มีไลฟ์สดมีอะไรหมดเลย
ไลฟ์สดก็ไม่เคยลบ แล้วในไลฟ์สดก็ ถ้าว่าเมคได้หรือจัดการได้ก็ กะลองเบิงในไลฟ์สด ก็ชัดเจนชัดเจนแต่โอเคทุกคนต้องเข้าใจก่อนว่าไลฟ์สดคือมันเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้วหลังจากนั้นพอเขาต่ำปุ๊บเขาจังลงไปไล่
ถามได้ว่า เอานะบอกความแบบตามกฎหมายเนาะ อายุไม่ถึงขับมอเตอร์ไซค์ได้ไงอ่ะ ถามก่อน เพราะนี่พูดในนามนี่ก็โมโหเหมือนกันทำไมต้องทำแบบนั้นทำไมต้องออกมาไปออกรายการทีวีแล้วให้รายการจะแฉจะมาแฉเรื่องอะไรจะมาทำลายเรื่องอะไรตลกมีแต่เขาด่าจากของขึ้นน่ะเหรอเห็นบ่มีแต่คนด่าเขา อันนี้
อายุ16 ปี
คือผู้ใดตายกับผู้ใดตุยกับตุยไปกับขอแสดงความเสียใจน้ำเด้อกับทุกคนต่อใจพี่
ในส่วนนั้น
ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยจริงๆเราก็ส่งตัวแทนแล้วก็คนขับมาเขาก็ไปเยียวยาทางจิตใจไปบ้านไปงานศพไปวันเผา ไปทุกอย่างแต่ว่าเรื่องคดีความมันอยู่ในชั้นศาลเราจะไปตัดสินกันเองได้ยังไงเมื่อศาลท่านก็ไม่ว่าไงนี่ หรือศาลท่านจะบอกว่าจ่าย300,000 500,000นัตตี้อาชีพเท่านี้ ก็ว่าผ่อนเท่าไหร่ก็ผ่อนไปสินัตตี้ถูกไหมเพราะนัตตี้เป็นบุคคลที่ชื่อว่านายณัฐพงศ์ศิริสายเป็นผู้ขับรถในเกิดเหตุไม่ใช่นายที่ถูกวารุณ แต่ในที่ปฏิบัติงานไหมก็ปฏิบัติงานอยู่เพราะขากลับ รถก็ประกันชั้นหนึ่งเขาดูแลอยู่แล้วใครเป็นอะไรเขามีประกันอยู่แล้วบ่ต้องห่วงเขาได้เป็นล้านพูนะประกัน บ่ได้ใจหน่อยดอกประกันเป็นยังมาน่ะอีหลี นอกจากว่าสิมีความคิดอย่างแปลกๆเท่านั้นล่ะ
อืม
บอกซื่อซะ บอกกันเป็นกันไป
<laughs> อันนี้เท่าที่เว้า ซ้ำเว้าได้เท่าที่พูดได้
ผู้ซื้อแก่ๆกับซื้อแก่แก่ไปก็เสียใจด้วยนะ
ใช่
แต่
ตอนนั้นก็แสดงความเสียใจไปอยู่ตอนที่ได้ยินครั้งแรกก็แสดงความเสียใจด้วยนะคะแล้ว มี แนวทางยังไงต่อกระถามเพื่อนเด้
ตอนนี้คือบอกตรงว่า ถามว่าเสียหายบอกใครก็เสียหายอยู่ เสียหายมากก็เป็นเรื่องของทางการกฎหมาย นะครับว่า หนึ่งเหตุการณ์มันเกิดขึ้นจริง สองนะครับ เราก็รู้แต่เราก็ไม่เคยพูดเพราะไม่ใช่เรื่องที่ต้องมาพูดไม่ใช่เรื่องของเรา มันเป็นเรื่องระหว่างคู่กรณีเขาคุยกันแล้วก็ตกลงกันแล้วก็ไปตามหมายศาลนัดตำรวจนัดสัมภาษณ์ ให้ความคดีความ ตามทุกอย่างเลยไม่มีอะไรผิดแปลกบ่ได้มีด่ากันบ่ได้ทะเลาะกันอะไรเลย
อืม
แต่ว่าหนึ่งอย่างที่ ไม่ได้คือมีการ ทำให้ค่ายเพลงเราเสียชื่อเสียงนั่นก็ต้องเป็นดำเนินตามกฎหมาย แท้ที่จะได้ใส่เงินแสบๆอาจจะไม่ได้ใส่ อาจจะต้องเอามาเสียค่าหมิ่นประมาทนั่นนี่นู่นอีกเด้พี่น้องตั้งสันเหลียวคนเรามันคิดบ่กว้าง แท้ที่จะได้ใส่เงินใส่ประกันแสบๆนี่ประกัน
คำว่า คำว่าไม่เยียวยาอันนี้ซีเรียสคำว่าไม่เยียวยา
ไม่เยียวยาแปลว่านี่ให้ความเท็จ แค่นี้จะได้ใช้เงินประกันล้านล้านเอาล้านสองล้านแสบๆนี่มันจะได้ย่างใส่บอ บอกเอาบอกกันคือจะใช้บาทเขาบอกกัน พูดกันเป็นการแทนที่จะได้เงินใช้ประกันใช้เงินประกันหรือเอามาดูแลตัวเองในยาม